วัดใหม่ยายแป้น แขวงบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ขอเชิญร่วมพิธีเจริญเมตตากรรมฐาน อัญเชิญพระประธานประดิษฐานในอุโบสถ ในวันที่ 19 ตุลาคม 2567 เวลา 14:30 น.
อย่าลืมทำบุญ นะคุณผู้ฟัง
โดย เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลิมุนี
อาท ตย์ละครั้ง
เจ้าคณะใหญ่หนกลางเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ฟังธรรมไหว้พระ สักหน
ณ มณฑลพิธีวัดใหม่ยายแป้นบางขุนนนท์
แม
บางกอ้กน้อยกรุงเทพมหานคร
ใครเขา วันเสาร์อาทิตย์วุ่นวน
ร่วมยกโบสถ์ยกชะตาชีวิต
หยุดงานเรานั้นฝึกตน
ร่วมทำบุญ ผ่านบัญชีวัดใหม่ ยายแป้น
สืบค้นตามรอยควา
ธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 026 028 0135 ชื่อบัญชีวัดใหีม่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
มดี สุดแสนโชคด ที่เราเป็นไท ย เมืองพุทธสืบสาย
สอบถามโทร 096 256 5142 ขออนุโมทนากับทุกท่านครับ
ชำระจิตใจแต่งสี ทุกจางหาย อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง อาทิตย์ละครั้ง ฟังธรรมไหว้พระสักหน แม้ใครเข้าวันเสาร์อาทิตย์วุ่นวน หยุดงานเรานั้นฝึกตน สืบค้นตามรอยความดี สุดแสนโชคดีที่เราเป็นไทย เมืองพุทธสืบสายชำระจิตใจแต่งสี ทุกจางหายเพราะได้พระมาช่วยชี้ทำบุญหนุนใจใฝ่ดี นี่แหละยอดมนต์ขลัง